สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะพามาดูเต่าซูคาต้านะจ๊ะ ในวันที่อากาศครึ้ม ฝนตกทั้งวัน ก็ <coughs> สำหรับคนที่งบน้อย ไม่มีเงินซื้อไฟสำหรับสัตว์เลื้อยคลาน หรือว่าอะไรแบบนี้ ก็ให้ใช้ไฟกกไข่อะค่ะ แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า แต่ก็นี่ก็ใช้มาสักพักหนึ่งก็โอเค ก็ให้ความร้อนได้ดี เต่าก็จะคลานมาหลบตรงที่มันอุ่นๆ ถูกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะประมาณเกือบห้าเดือนไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็ประมาณจะสามเดือนละ สองเดือนสามเดือน นี่เอาอยู่ด้วยกันไม่ได้จ้ะ เพราะเจ้าเจ้าตัวพี่เจ้าถุงทองเนี้ยคอยจะชอบงับ อืม ให้ดู นี่ไซส์ อันนี้ก็ประมาณสองเดือน อันนี้ก็ประมาณสี่เดือนกว่าๆไหม อืม สี่เดือนกว่าๆก็จะแตกต่างกัน นี่ <coughs> วันนี้อากาศไม่ค่อยดีฝนตกตลอดเลย ก็เลยต้องเปิดไฟกบ น้องก็จะคลานมาหาไฟเพื่อสร้างความอุ่นให้กับอุณหภูมิในห้องนะจ๊ะ เอ้ยในตัวนะจ๊ะ ก็เดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำวิธีการให้อาหาร การกินว่าน้องกินอะไร กินผักหรือเปล่า กินอาหารเม็ดไหม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย